สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ดูได้จากด้านล่างตรงนี้นะครับ ผมทำให้แล้ว แล้วก็จุดกำเนิดของเราอยู่ที่ตนุสีแดงตรงนี้นะครับ ทีนี้ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้มีการโคจรโยกย้ายทั้งหมด ห้า ดวงครับ ค่อนข้างมากพอสมควร เพราะมีนัยยะสำคัญ คือดาวพุธนะครับย้ายราศีสองรอบ รอบแรกคือ เก้า พฤศจิกายน รอบสองคือ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน แปลว่าต้นเดือนกับ ปลายเดือนนะครับ ดาวพุธจะเดินสามราศีในเดือนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนอื่น เรามาดูดาวประจำตัวกันก่อนก็คือดาวอาทิตย์นะครับ เป็นเจ้าของราศีสิงห์ ซึ่งจะย้ายทุกๆเดือนอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย คนราศีสิงห์เนี่ยจะมีการพยากรณ์ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ช่วงกลางเดือนด้วย จนถึงกลางเดือน เพราะอะไร เพราะมันเป็นจันทรคติ ถามว่าทำไมไม่เหมือนปฏิทินน่ะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบไปเลย ทำไมต้องแบบ เออวันที่สิบห้าถึงสิบหกของเดือนต่อไป สิบห้าเดือนนี้ สิบหกเดือนนี้ถึงวันที่สิบเจ็ดเดือนต่อไปอย่างเงี้ย ทำไมต้องเป็นแบบนี้ เพราะมันเป็นจันทรคติครับ เขาใช้ ดวงจันทร์เป็นหลักในการใช้แสง แสงของดวงจันทร์ แต่ว่าในปฏิทินใช้สุริยคติคือ คือประเทศไทยเนี่ยใช้จันทรคติ คือหมายถึงโบราณเราใช้มาแบบนี้ เราเรามีความรู้แบบนี้ แต่ว่าในต่างชาติเนี่ยเขาใช้จันทรสุริยคติครับ ขออภัย สุริยคติคืออาทิตย์ คือหมายถึงว่า มันจะเดินตามปฏิทินเลยนะครับ มันคือด้วยการที่เราเก็บสถิติอะครับ มาแบบนี้แล้วจะมาเป็นสุริยคติได้อย่างไร ใช่ไหมครับ กลายเป็นว่ามันจะไม่สอดคล้องกัน เวลามันจะคลาดเคลื่อน อย่างตั้งนักตั้งลัคนาหลายคนเนี่ยตั้งไม่ได้ ตั้งแบบวุ่นวายมากนะครับ เพราะอะไร เพราะมันเป็นจันทรคตินี่แหละครับ อืม ทีนี้เรามาดูกัน ดวงดาวสวยมาก เห็นไหมครับ ไม่มีรอยรั่วเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ เจ็ดราศีแปลว่าดวงดีพอดีเลย เจ็ดราศีถ้าแปดไม่ได้นะครับ ทีนี้ เราเริ่มต้นกันที่ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกห้า ในราศีพิจิก ตอนแรกอยู่ราศีตุลครับ ช่วงแรก สาชะ ตนุสาชะ แปลว่าอะไร ตัวเราเดินเข้าสังคม แต่เจอดาวราหูในเรือนสุภะ แปลว่าอะไรครับ ปัตตนิสุภะ แปลว่า ผู้ใหญ่เพศตรงข้ามนะครับ เราหลงไหลผู้ใหญ่เพศตรงข้ามหรือรู้สึกว่าดีครับ ไม่ใช่หลงไหลแบบว่าชู้สาวนะ แต่หมายถึงว่า ผู้ใหญ่ที่มีต่างเพศเราอะเราจะเหมือนกับว่า ดูมีเสน่ห์จังเลย เหมือนเราชอบดารานั่นแหละครับ อืม เหมือนประเภทนั้นแหละ คือไอดอล หรือเป็นลักษณะของเขาเรียกอะไร อืม คนที่เป็นต้นอย่าง อ่า แบบอย่างนั่นแหละครับ ไอดอลนี่แหละ ถูกต้อง ทีนี้ดาวราหูคือสร้างความหลงไหลนะครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อ คนทุกคนทุกราศีก็จะหลงไหลละดาวราหู ดาวราหูคือความลุ่มหลงครับ หลงไหล ลุ่มหลงนะครับ ประมาณนี้นะ ก็คล้ายๆกับไพ่เดวิลนะครับ อ่า ทีนี้ตานุ ขอโทษครับตนุลงเรือนตุลใช่ไหมครับเล็งกับดาวราหูเพศภัยครับแปลว่าอะไรการสื่อสารการสังคม นำความ แค่แบบ เขาอาจจะมาไม่ดีก็ได้เพราะเขาดาวราหูจำไว้เลยครับลึกลับอำพรางซ่อนเร้นนะครับคล้ายๆกับภพวินาศเลย ดาวราหูคือการบังกันของดวงดาวแปลว่าอะไรทำอะไรไม่รู้ คือมีอะไรมาปิดคือด้วยการที่เขาไม่คือปกปิดอยู่ในที่ลับอ่าพูดง่ายๆนะครับเราอยู่ในที่แจ้งจำไว้เลยว่าคนราศีสิงห์อยู่ในที่แจ้งเสมอแต่คนที่ อ่า เป็นดาวราหูอยู่ในราศีไหน นะครับในดวงชะตากลับไปดูเลยครับนั่นแหละต้องระวังให้มากที่สุดเพราะดาวราหูจะดับอาทิตย์ได้หมายความว่าอะไร คนตรงข้ามของเราอ่ะ มันจะทำร้ายเราเสมอนี่ ดาวราหูมาจากเรือนปัตตานีเป็นคู่ของเราเป็นคนตรงข้ามของเราจำไว้ว่าถ้าคนราศีสิงห์เนี่ยไม่อยากเดือดร้อนเลือกคู่ให้ดีนะครับเพราะดาวราหูมีทั้งดีและเสียดาวราหูดีหมายถึงอะไรราหูขาวอ่ะหมายถึงว่าเขาลุ่มหลงในการที่แบบว่า จะเจริญก้าวหน้าแต่บางทีเขาทำผิดอย่างเงี้ยครับนี่คือราหูที่เสียราหูดำราหูขาวหมายความว่าการที่เขาเข้ามาแล้วเขาหลงไหลตัวเราเขาเหมือนแบบ อืม ชอบชอบด้วยอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าเขาจะ support เราเสมออ่าปัตตานีคือการช่วยเหลือเรา เป็นอีกครึ่งโลกครึ่งครึ่งหนึ่งของชีวิตเรานะครับแต่ว่ามันมีทั้งดีและเสียไงเราเลือกให้ดีนะครับ เพราะดาวราหูเลือกยากนะเพราะมันหมายถึง อ่าเขาเรียกอะไรเงาของโลกเงาของโลกคืออะไรที่มันมองไม่เห็นนะมันมืดหมดเลยอ่ะเข้าใจไหมครับดูยากนะดังนั้นเนี่ยใช้วิธีการ ดาวพฤหัสบดีก็คือความรู้นะครับแก้ไขดาวพุธคือการสังเกตสังเกตเขาให้ดีนะครับประมาณนี้เนาะโอเคต่อไปดาว อาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิกนะครับเล็งกับดาวอังคารระวังเรื่องของอุบัติเหตุพันธุแปลว่ายานพาหนะรถนะครับเล็งกับกรรมการงาน คือการเดินทางระหว่างบ้านกับที่ทำงานนี่แหละจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายดาวมฤตยูอยู่แปลว่า ไม่คาดฝัน ดาวอังคารเล็งกับอาทิตย์อังคารคือโลหะทุกชนิดก็คือรถนั่นนะครับอ่า อย่าลืมนะรถมีอะไรบ้างรถจักรยาน รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์และยังหมายถึงเครื่องบินได้ด้วยเพราะทำจากโลหะทั้งสิ้นเห็นหรือยังครับอ่ามันแปลว่ายานพาหนะเนี่ยดาวอังคารเนี่ย ดาวอาทิตย์แปลว่าความใจร้อน อืม ไม่เป็นไรหรอกก็เคยก็เคยซิ่งมันอย่างเงี้ยตลอดคือก็ไม่ได้เร็วหรอกก็แค่แปดสิบเองหรือร้อยเองอย่างเงี้ยครับอืม แล้วเป็นยังไง อย่าลืมนะครับดาวมฤตยูไม่เคยมาแต่ดาวมฤตยูมาอยู่เนี่ยเจ็ดปีแต่เขาจะถอยหลังวันที่หนึ่งแต่ตอนนี้ยังอยู่ดังนั้นเนี่ยกลุ่มกันจบเลยครับดาวอังคารถอยหลังความเลินเล่อมันมานะครับเพราะการกระทำไม่แน่นอนไงครับเพราะมันถอยหลังไงหมายถึงการกระทำติดติดขัดขัดนะครับทำอะไรก็ไม่จริงไม่จัง เบื่อง่ายขี้เบื่อขี้รำคาญดาวมฤตยูกับดาวอังคารเป็นคู่ธาตุลมหมายถึง การ แปรปรวนทางอารมณ์อ่าแล้วใจร้อนอีกต่างหากเล็งกันไปกลายเป็นว่าเกิดอุบัติเหตุง่ายเชื่อเถอะครับระวังคืออย่างน้อยเล็กๆน้อยๆเนี่ยสะดุดล้มนะครับแล้วก็มีดบาดมืออะไรบาดแขนบาดขาเอาว่าไปแต่ว่าร้ายสุดคือการ ชนกันเพราะอาทิตย์กับอังคารคือการแตกหักการแบบพุ่งชนกันทันเอ่อเลือดตกยางออกด้วยนะครับบอกเลยอาทิตย์คือหัว อังคารคือเท้าดังนั้นเนี่ยระวังเรื่องของหัวกับเท้าจะแตกจะบาดเจ็บนะครับประมาณนี้ โอเคต่อไป ดาวที่จะเจอกับดาวศุกร์กับดาวพุธนะเดี๋ยวให้ว่ากันดาวพุธย้ายราศีวันที่ ดวงแรกแล้วนะเข้าสู่ราศีพิจิกวันที่เก้าพฤศจิกายนหกห้าดาวพุธอยู่ในราศีตุลก่อนพอเก้าพฤศจิกายนอยู่ที่นี่พอยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนอยู่ที่นี่เห็นไหมครับสามราศีเลยทีนี้ดาวพุธอยู่ที่นี่ก่อนดาวพุธเจอกับดาว มฤตยูพลิกผันเรื่องของคำพูดนะครับ ดาวพุธเจอกับดาวศุกร์เรียกคู่ธาตุแปลว่ามีเสน่ห์นะครับมีคนส่งเสริมสนับสนุน ดาวพุธเจอกับ ดาวอังคาร เล็งกันเป็นคู่วิวาทคู่ทะเลาะนะครับต้องระมัดระวังจะมีทะเลาะกันกับเรื่องที่บ้านกับเรื่องที่ทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งบางทีพานเลยครับมีคือสามีภรรยาดุ ดุเราเราก็ไปลงกับที่ทำงานคือลูกน้องอย่างเงี้ยครับ อะไรประมาณนี้นะทีนี้ ดาวพุธมาจากสองเจริญคือกระดุมพระกับเรือนลาภดีมากไปลงเรือนพันธุคือคนราศีสิงห์โชคดีมากดวงแบบเนี้ย ลาภะพันธุแปลว่าอะไร ได้โชคลาภเป็นบ้านเป็นที่ดินเป็นหลักทรัพย์นะครับมันมากกว่าเงินอีกเพราะว่าบ้านหนึ่งหลังมีมูลค่าหลายล้านใช่ไหมครับถ้าเบื่อยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งนานไปก็ยิ่งแพงขึ้นแต่ก่อนหลังละล้านอยู่นี้หลังละสามล้านแล้วในในที่ผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับแต่ถ้าที่สวยๆอาจจะแพงกว่านั้นเยอะมากนะครับทีนี้ กระดุมพระแปลว่าเงินเงินได้จากบ้านเงินได้จากครอบครัวแปลว่าเกิดมาเป็นคนที่มีตังค์เป็นคนที่อยู่ในกงสีที่ดีนะครับมีคนช่วยเหลือแต่อย่าลืมนะไม่ใช่ทุกคนอยู่ดูที่ดาวอันนี้คือภาพรวมของคนราศีสิงห์เท่านั้น ราศีสิงห์แปลว่ากลุ่มคนแปลว่าคุณอย่าเหมารวมว่าเป็นตัวคุณแต่มันอาจจะเจอคุณก็ได้นะครับหรือไม่เจอก็ได้ต้องเข้าใจว่ามันเป็นกลางไม่ได้ดูดวงส่วนตัวอย่าเพิ่งโวยวายนะครับ ทีนี้กระดุมพระพันธุแปลว่าได้เงินจากครอบครัวได้เงินจากอสังหาก็คือซื้อขายที่ดินไงอ่าเพราะลาภมาจากที่ดินไงดังนั้นเนี่ยใครอยากรวยไวบอกเลยนะราศีสิงห์ไม่จำเป็นต้องเป็นพิจารณาเรือนกัมมะนะครับเพราะกัมมะถ้าสมมติมีดาวมฤตยูมีดาวอังคารอยู่อย่างเงี้ยร้ายแล้วจะทำทำไมไม่ต้องเอาแต่ว่าใครที่ทำอยู่แล้วไม่เป็นไรทำต่อแต่ถ้าอึดอัดเบื่อรำคาญออกมาเลยครับหรือใครอายุและเยอะแล้วเนี่ยก็ต้องทำงานที่มันสอดคล้องให้มันเร็วแต่จงจำไว้ว่าไปดูดวงพื้นดวงก่อนนะครับใครอยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยทำงานนี้ดีไหมอยากเจริญเร็วๆอยากรวยเร็วๆปรึกษาส่วนตัวมีค่าครูนะครับเดี๋ยวจะพิจารณาให้ว่าทำอะไรถึงจะได้เร็ว แต่จงจำไว้ว่าถ้าดีอยู่แล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยน นะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยน เดี๋ยวดาวมฤตยูเนี่ยจะถอยหลังนะครับดังนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนสองครั้งนะถ้าใครเปลี่ยนตอนนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนครับรอให้ดาวมฤตยูเข้าสู่เรือนพฤษภคือ ประมาณเกือบกลางปีหน้ามีนาเมษานั่นแหละครับถึงจะดีขึ้นนะครับถึงจะมีการแบบเปลี่ยนงานครั้งหนึ่งแล้วก็จบเลยนะครับมั่นคงขึ้นนะครับประมาณนี้ เพราะว่าอย่าลืมนะดาวมฤตยูในเรือนกัมมะเนี่ยเปลี่ยนงานมันเรื่อยเลยครับอ่ามันคือคนกรกฎเจอก่อนคุณละนะครับดังนั้นคุณจึง ผัดได้รับต่อนะครับจากราศีกรกฎนั่นเอง เจ็ดปีนะครับไม่ใช่ธรรมดาเนอะต่อไป ดาวศุกร์นะครับ เข้าสู่ราศีพิจิกเหมือนกันกลุ่มกระดาวพุธเป็น คู่ธาตุแปลว่ามีเสน่ห์มีน้ำเมตตาสิบสี่พฤศจิกายนหกห้ากลางเดือนไปแล้วนะครับ ดาวศุกร์อยู่ที่นี่มาจากเจ้าเรือนสาชากับเจ้าเรือน กัมมะกัมมะพันธุทำงานที่บ้านอ่ามีเรื่องมีปัญหานะครับต้องทำงานที่บ้านเพราะหนีมันจะอยู่พักละ อังคารคือไม่อยากสัญจร คืออังคารถอยไงนิ่งการนิ่งก็แปลว่าทำงานที่บ้านแปลว่า work from home ด้วยกันอ่าใดๆนะครับประมาณนี้ ทีนี้สสหชะพันธุก็แปลว่าติดต่อกับคนที่บ้านไง งานก็เลยไปอยู่ที่บ้านด้วยก็คือทางอ่าเขาเรียกอะไรออนไลน์นะครับประมาณนี้ เพราะดาวมฤตยูคือดาวเทคโนโลยีนะครับอังคารคือ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการสื่อสารได้นะครับหมายถึงอะไรที่ทำจากโลหะนะโน้ตบุ๊กก็ทำจากโลหะนะครับอย่าลืมนะแผงชิปเนี่ยทำจากโลหะทั้งนั้นเลยนะครับอืม ทีนี้ก็คือมีการจะได้ work from home เพราะอะไรระวังเรื่องอุบัติเหตุนี่แหละนะครับพออุบัติเหตุปุ๊บก็ต้องพอมันดีขึ้นก็ทำงานที่บ้านอะไรประมาณนี้ครับคือมันอาจจะไม่สามารถเดินทางได้นะครับอะไรประมาณนี้เพราะดาวอังคารถอยการ action เนี่ยน้อยลง movement น้อยลงนะครับระวังจะเป็นแบบนี้ได้คือผมไม่อยากทายนะแต่ว่าต้องให้รู้เพราะคุณจะได้มีสติอย่าลืมว่าถ้าไม่เตือนคุณเดือดร้อนมาปุ๊บโอ้เรารู้แล้วเราไม่พูดเนี่ยบาปนะครับอ่าดังนั้นเนี่ยคือพูดง่ายว่าอย่างน้อยอ่ะเราให้สติระวังคุณไม่เป็นผมก็ได้บุญนะครับประมาณนี้ เขาเรียกว่าบุญจากการ ให้ทานเกี่ยวเรื่องของความรู้ครับคือก็ไม่แปลกที่ดาวพุธผลเป็นเกษตรในเรือนมิถุนอาจารย์บอกว่าเป็นดาวพุธคือการการคือความคิดนะครับคือความรู้เรื่องของ คือมันจะมีพฤหัสกับพุธเนี่ยมันคือความรู้ทีนี้มันได้ตำแหน่งเกษตรแปลว่าอาจารย์บอกว่าต้องทำบุญอย่างอ่าแบบเขาเรียกว่าทำทานเรื่องของความรู้มาในชาติที่แล้วเราถึงได้ตำแหน่งที่ดีแบบนี้เราถึงติด อโลกสัญญาในในชาติก่อนเนี่ยมาอยู่ในชาตินี้ว่าเราโดดเด่นเรื่องของคำพูดนะครับผมถึงมาทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการพูดไงครับอืมประมาณนี้เนาะคำพยากรณ์อย่างเงี้ยครับ ทีนี้ ดาว อาทิตย์นะครับ เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว ดาวอังคารใช่ไหมครับดาวอังคารอยู่ในราศีพฤษภวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกห้ากุมกลาพยูคือขี้เบื่อขี้รำคาญนะครับหงุดหงิดง่ายระวังจะเป็นเหมือนไบโพล่าครับสลับสลับไปสลับมาสวิงไปสวิงมานะครับหมายถึงว่า เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวชอบเดี๋ยวไม่ชอบเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวทำนะครับอะไรแบบนี้ทิ้งๆคว้างๆเพราะดาวอังคารเนี่ยนิ่งแล้วนะครับก็หมายความว่ามันเบื่อมันรำคาญมากก็อย่างที่บอกไปนะครับ ต่อไปดาวอังคารมาจากสองเจ้าเรือนคือสุภะสุภะกัมมะแปลว่าผู้ใหญ่จับตาเรื่องของการงานหรือผู้ใหญ่ให้โอกาสเรื่องการงานนะครับ แต่มันมีดาวมฤตยูแปลว่าไม่คาดฝันนะครับก็ ดาวอังคารมาจากเจ้าเรือนอีกเจ้าเรือนหนึ่งพันธุพันธุกัมมะก็ทำงานที่บ้านเห็นไหมครับสลับเรือนกันแต่มันเข้มแข็งแปลว่าทำงานที่บ้านดีกว่าอย่าเดินทางจะดีกว่าเพราะมันเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายสมมติว่ายังไม่เกิดนะก็ก็คือทำงานที่บ้านดีกว่าถ้าถ้าทำไป ถ้าทำไปได้นะครับถ้ามีแววว่าทำได้ก็คือทำไปเลยดีกว่านะครับเพราะว่าสุภากรรมะก็หมายถึงว่าผู้ใหญ่เรื่องช่วยเหลือเรื่องการงานอยู่แล้วนะครับสนับสนุนเรื่องการงานอยู่แล้วเราบอกว่าเออขอทำงานที่บ้านได้ไหมหนึ่งเดือนอย่างเงี้ยครับอ่า work from home ไป ต่อไป เอ่อ เรื่องของอาทิตย์เข้าสู่ราศีพฤศจิกวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกห้า มาจากเรือนตนุตนุพันธุแปลว่าเราเข้มแข็งละตัวคมตัวเรามั่นคงจะได้รับอสังหาแต่ มฤตยูขอโทษครับมฤตยูอยู่ ดาวอังคารถอยเบื่อหน่ายแล้วคุณคิดว่าคุณจะได้ไหม ผมคิดว่าคาดคาดว่าในใน เขาเรียกว่าอะไรเดือนนี้ในของปีนี้ยังไม่ได้ ต้องรอปีหน้าเพราะว่า ดาวอังคารอยู่แต่ดาวมฤตยูอยู่เจ็ดปีละยากๆนะครับจำไว้เลยว่าราศีสิงห์เนี่ยได้ยากแล้วเรื่องของพันธุที่ดินเพราะอะไร มฤตยูเนี่ยแปลว่าพลิกผันแปลว่าไม่แน่ไม่นอนแต่ไม่แปลว่าไม่ได้นะครับอ่าแปลว่าพลิกผันอาทิตย์อังคารแตกหักหมายความว่าอะไร อ่าการกระทำอ่ะมันไม่สอดคล้องเรื่องของการเงินแล้วทำให้เกิด เรื่องของอ่าพันธุก็คือ หลักทรัพย์มันไม่มันไม่เกี่ยว กันมันไม่สัมพันธ์กันหมายความว่าอะไรเงินน้อยจะดาวได้ไหมเงินน้อยจะส่งเขาได้ไหมอย่างเงี้ยครับอ่ามันทำไม่ได้อย่างเช่นบ้านเราสิบล้านอย่างเงี้ยครับโอ้โหเยอะมากแล้วเงินเดือนเราไม่กี่ หมื่นเองแล้วจะไปดาวได้ยังไงอย่างเงี้ยครับมันไม่สอดคล้องกันแบบนี้ครับอืม ทีนี้ ดาวอาทิตย์จะเจอกับดาว ศุกร์กับดาวพุธใช่ไหมครับ อ่าสิบเจ็ดพฤศจิกาจะเจอกันก็หมายถึงเป็นกลุ่มชุดที่ดีอาทิตย์ศุกร์คู่ปังคู่บารมีคู่ทรัพย์คู่บารมีถือว่ารวยได้เลยนะครับในเดือนพันธุเนี่ยแต่มันเจอกับดาวอังคารที่ถอยหลังแปลว่าเบื่อ เบื่อกับนิ่งคุณคิดว่ามันจะดีเหรอครับอ่ามันจะได้เหรอครับมันไม่เป็นไปไม่ได้ดาวมฤตยูคือพลิกผันแปลว่าคาดการณ์เนี่ยก็ ผิดหวังได้ง่ายคือดาวช่วงนี้ไม่ดี ปุตตะมรณะการเริ่มต้นการลงทุนการซื้อบ้านก็คือการลงทุนนะครับ ไปอยู่ในเรือนมรณะแปลว่าอะไรเสียหายยืดยาวยาวนานเห็นหรือยังมันยังไม่ได้ดาวพฤหัสบดีก็ถอยอีกยืดเยื้ออีกเห็นหรือยังมันไม่ได้ครับดังนั้นเนี่ยหลักทรัพย์ในในปีนี้ของเดือนเนี้ยไม่น่าได้นะครับปกติมันเด่นมากเลยถ้าไม่มีดาวมฤตยูกับดาวอังคารถ้าย้อนไปประมาณ คือเสียดายที่ดาวมฤตยูย้ายวันที่หนึ่งธันวาถ้าย้ายวันที่หนึ่งพฤศจิกาเนี่ยจะดีขึ้นนะครับหมายความว่าเรา เรามีเกณฑ์ที่จะได้ง่ายไม่ได้ไม่ได้ยากเพราะดาวมฤตยูจะไม่พลิกผันให้เราเกิดความเสียหายไงอืมโอเคต่อไปดาวพุธเข้าสู่ราศีธนูวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกห้า ดาวพุธอยู่ตำแหน่งนี้ในเรือนปุตตะ ตนุปุตตะแปลว่าการเริ่มต้นใหม่การกำเนิดตัวเองใหม่การทำอะไรใหม่ๆตัวเองมีความสุขนะครับดาวพุธมาจากเจ้าเรือนกระดุมพระการเงินครับหมายความว่าอะไร อ่าขอโทษดาวดาวพุธไม่ใช่ดาวอาทิตย์นะครับดาวพุธเอาใหม่อ่า กระดุมพระปุตตะแปลว่านำเงินไปลงทุนนะครับ ได้เกิดลาภเห็นหรือยังโอ้ดีมากเด่นมากเรื่องของ หวยด้วยเบอร์นะครับทำได้เลยนะวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนแต่จงจำไว้ว่าไปดูในดวงชะตาของเราว่า มี ดวงหรือเปล่าอย่างตัวผมไม่มีดวงเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับคืออย่างนี้ ผมได้กระดุมพระมรณะแล้วก็ลาภมรณะได้ดีจากสิ่งเสียๆไม่ได้ได้ดีจากสิ่งง่ายๆคือเรารับมรดกนะครับอ่าประมาณนี้ทีนี้ดาวเกตนะครับเข้าสู่ราศีพิจิกวันที่สามสิบพฤศจิกายนหกห้าดาวเกตเจอดาวอาทิตย์คือมีชื่อเสียง แต่มันมีได้ยังไงดาวมฤตยูระวังจะเสียชื่อเสียงได้นะครับระวังเรื่องของการกระทำให้ดี คือหมายความว่าการ พฤติกรรมอะครับจะทำให้เกิดผลเสียได้เพราะว่าสุภามาลงเรือน กรรมะถอยหลังด้วยนะครับจะให้โทษได้นะระวังอาทิตย์อังคารคือแตกหักแตกหักกับผู้ใหญ่ก็กลายเป็นว่าเสียเครดิตได้นะครับ ดาว เกตกุมกับดาวศุกร์แปลว่าสมหวังโดยไม่คาดฝันแต่เล็งกับมฤตยูแปลว่าผิดหวังโดยไม่คาดฝันกลายเป็นว่าอะไร เดือนนี้อย่าคาดหวังเพราะจะผิดหวังนั่นเองเนาะประมาณนี้สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ